สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Duck Detective Mobile นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับเป็นเกมที่อยู่ใน PC มาก่อนแล้วก็พัฒนาลงในมือถือนั่นเองนะผู้ชมครับสำหรับเกมนี้นะครับใครอยากจะเป็นโคนันเป็ดนั่นเองนะผู้ชมครับเราก็จะได้เล่นเป็นนักสืบหรืออะไรแบบนี้ภายในเกมเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศและวิรูปแบบการเล่นในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผู้ชมครับตัวเกมมันจะมีอยู่ 2 โหมดนะครับก็คือโหมดหนึ่งนะครับให้ผู้เล่นสำรวจเองนะครับปะติดปะต่อเหมือนโคนันนะครับว่าตัวละครมีใครบ้างเหตุการณ์บางอย่างมีอะไรเกิดขึ้นบ้างหรืออะไรแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับส่วนอีกโหมดนึงที่ผมเล่นก็จะเป็นโหมด story นะจะเล่นง่ายกว่าอะไรประมาณนี้นะครับนะก็จะมีเบาะแสแนะนำ
I was a freshly divorced duck,
ประมาณนั้น ก็คือ
not able to pay next month's rent.
จริงๆ ภารกิจในช่วงแรกนะครับก็คือเราเป็นนักสืบเป็ดนะครับผมก็คือ เหมือนว่าเดือนนี้นะครับเราช็อตนะครับไม่รู้ว่า money หายไปไหนหมดนะครับเนื้อเรื่องคร่าวๆนะ
Not that I had paid for it this month yet.
เนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจ่ายอะไรไปนะครับ
My brain felt fucked.
เดี๋ยวทีเนี้ย เราต้องทำการสืบนะครับว่าเฮ้ยเงินไปไหนหมดนะครับท่านผู้ชม
To a
<laughs> เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นอะไรประมาณนี้นะอันนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวจะแนะนำเกี่ยวกับเบาะแสนะครับในส่วนของการ add ตัวนี้โดยนี่ครับมันจะมีการ add เนาะว่าแต่ละอย่าง มีอะไรเกิดขึ้นบ้างแต่ว่าถ้าเล่น story อะครับเหมือนเขาจะไกด์นะว่ามีลูกศรสีเขียวแต่ถ้าเราเล่นอีกโหมดนึงอะครับที่เป็นโหมดนักสืบเลยอะ เราจะค่อยๆสืบแล้วปะติดปะต่อเองนะครับอันนี้ก็แนะนำนะครับ ไอตัวเป็ดเราเป็นเหมือนตัวสติ๊กเกอร์อะมันจะเป็นการ touch screen แล้วเดินนะเป็นเกมจาก PC ที่ใครชอบพวกแบบนักสืบแบบโคนันอยากจะเล่นเกมแบบ puzzle แบบนักสืบอะไรแบบเนี้ยน่าจะตอบโจทย์นะครับ
Won't be needing this bag. I guess I can. My new job as the duck detective
นะ job my new job
isn't going any better, though.
โอเค
Well, if things keep going badly.
อันเนี้ยจริงๆอ่ะถ้าเล่นอ่ะมันต้องได้ภาษาด้วยนะครับนะแล้วก็ด้านขวาบนนะครับ
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย ยาดาเกมเซ็นเตอร์ถูกและดีและปลอดภัย เปิด 24 ชั่วโมง มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ยาดาเกมเซ็นเตอร์
ต่อนะครับ
I can't believe Anna actually filed the divorce papers.
อันนี้น่าจะมีปัญหากับแอนนามันอ่านว่าแอนนาปะแอนนา ช่างแล้วกันนะครับภาษาไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
I wonder at what
ถ้าเล่น story ผมว่า เราน่าจะเดินสืบได้เลยนะ
I took this. She doesn't even.
เนี่ยมันจะได้ตัวไอเนี่ย add เพิ่มเติมครับ ถ้าสมมติว่าเราเดินสืบไปเลยอะ
Oh, I have Everything I
แต่ถ้าเล่นจริงๆอะครับ มันควรจะไอ้นี่นะ มันควรจะได้ภาษานะครับ ไม่งั้นมันจะไม่สนุก เนาะ เนี่ย อันนี้คือปิดแล้ว คือง่ายนะ ถ้าเราเลือก
I promise I won't.
object นะครับในส่วนของตัวการเลือกคำตอบที่มันเป็นแบบคำเชื่อมโยง หรือว่าเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นนะ อย่างเช่นเราเสียเงินกับค่าเช่าไปนะครับ เราเลือกคำตอบให้ถูกนะครับ เสียเงินจากค่าขนมปังนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้นะครับ เป็นต้น มันก็จะผ่านเป็นสีเขียว ถ้าเลือกเป็นสีแดงคือไม่ผ่าน แล้วเราจะได้ช้อยคำตอบมาก็คือเราต้องออกไปสำรวจ เนี่ย ที่เป็นคำตอบอะไรแบบนี้นะครับ มีโทรศัพท์ดังว่ะ
Anna!
เอ้าเนาะ
I'm a different duck now. I haven't.
เขาบ่นมา อะไรไม่รู้นะครับนะเขามันฟังไม่รู้เรื่องนะ แต่จริงๆมันมีซับอยู่นะทุกผู้ชมครับ
Let's stop.
ผมพยายามเล่นให้ดูแบบเร็วๆนะ เพราะว่าไอตัว story มันแนะนำแบบค่อนข้างแบบชัดเจนอยู่แล้วนะครับนะ แล้วทีนี้นะครับ เราจะได้ออกมาโลกภายนอกแล้วนะครับผม ตัวละครเราแม่งเป็นสติกเกอร์ที่แบบลอยได้นะ
I spent more than and here.
แต่ gameplay มันน่าสนใจนะครับนะ เหมือนเราเป็นนักสืบจริงๆนะ นี่ออกมาด้านนอกนะ ถนนก็มีแค่นี้
Detective work, you need to pay. There must have been something I overlooked.
อ่ะ มี detail บอกนะครับ
Just
โอเค เดี๋ยวเรามาทางนี้ก่อน นี่ป้ายนี้นะครับ
New bus, I'd always tell her.
ดูด้านซ้ายบนก่อนนะครับ อันนี้ quest แรกผ่านไปแล้วนะครับ อ่ะ มีอะไรไหม หรือว่าเข้าไปในตัวตึก โอเค ภารกิจก็คือเข้าไปในตัวตึกนะครับ เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูหรือว่าไปสำรวจดูนะว่าข้างในเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ โอเค
I can already tell based on her, she wouldn't.
นะมาสืบต่อนะครับ คุยกับเขาหน่อยนะครับ เราเป็นนักสืบนะครับ
But I.
โอเค มันจะได้ตัวoption add เพิ่มเติมมาแล้วนะครับ มีของหล่น นี่ไง เนี่ยทำการสืบนะครับ โอเค สแกน สแกน ไม่ใช่สแกนดิ ใช้ตัวแว่นขยายอะนะ เนี่ย มันจะมีแบบ เนี่ย นี่เจอแล้วนะครับ อ่ะ มันเจอแบบ นี่ ได้แล้วนะ birthday มาว่ะ ค่อยๆสแกนไปนะ ไม่ใช่สแกนเนี่ย เอาแว่นขยายส่อง น่าจะหมดแล้วมั้ง เหรอ เอาแล้วก็ส่งไปแล้วเนี่ย มันต้องส่องช้าๆทีมันทัดเหรอ นี่ไง โอเค ได้ครบแล้วนะครับ
These are. I'm
ปึ๊บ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 อ่ะ มาคุยกับเจ้าของหน่อย นี่ครับ มีชื่อครับ แท็ก อะไรแบบนี้นะครับ มา นี่ไหม อ่ะ ได้อะไรนะครับ K-pop fan เนาะ แซดนะครับกำลังเศร้า ยังไม่ใช่ 100% เหรอ จะมีอะไรอีกอะ ครบแล้วแหละ
I should be
ทีนี้นะครับด้านซ้ายบนนะเราก็เลือกเลยนะครับ อันนี้คือผิดนะครับไม่เป็นไรนะครับมันง่ายอยู่แล้วนะครับตอบผิดก็อันนี้เล่นแบบ easy แบบไม่รู้อะไรไม่ได้อ่านได้เก่งภาษาอะไรนะเราก็สามารถทำการ เลือกแบบนี้ได้แต่ เลือกแบบนี้อาจจะไม่สนุกนะครับถ้าเราไม่เข้าใจตัว feeling ของตัวเกมอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ย คือถ้าจริงๆอ่ะ ถ้าเลือกถูกมันจะเป็นสีเขียวมั้ง อันนี้เลือกแบบ มั่วไปก่อนนะครับเนี่ยถ้าผิดมันก็จะเตือนสีแดงนะครับแล้วก็แค่ทำการแก้อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยเป็นสีเขียวแล้ว อันนี้ยังไม่มีนะครับต้องไปสำรวจเพิ่มอันนี้ไม่ใช่เราก็เปลี่ยนนะ เนี่ยอันนี้มันใช่อยู่แล้วนะครับ birthday เราต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือสำรวจเพิ่มนะครับ อันนี้ได้คำมาครบแล้วนี่เราเข้าไปสำรวจข้างในเพิ่มเติมได้ไหม นี่ไงนี่ไงยังไม่ได้สำรวจเลย เดือนหรือเปล่านี่ไง smiley happy โอเควันที่7 today โอเค คิ้วอ่ะ อันนี้ได้คำเพิ่มแล้วนะครับ
Need to remember. I should be. I need.
ทีนี้เดี๋ยวลองเปลี่ยนตรงนี้ดูนะครับ เนี่ยมันก็ประมาณเนี้ย คือถ้าไม่ได้เก่งภาษามันสามารถเลือกผิดถูกเลือกอะไรแบบนี้ได้นะครับแต่ไม่แน่ใจว่าไอตัวอีกโหมดหนึ่งครับที่เป็นโหมดที่เราสำรวจเองอ่ะมันสามารถเลือกคำตอบผิดผิดถูกถูกแบบนี้ได้หรือเปล่า
It's locked.
I literally just told.
เข้าไปได้แล้วนะครับ คือเกมนี้ต้องใช้อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
This case ain't gonna be a walk in the park.
ใช้ความอดทนในการเล่นนะครับ ก็ให้เล่นให้ดูประมาณนี้แล้วกัน ใครสนใจลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ